สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของรัฐบาลไทย เป็นคลิปพิเศษ เราจะมาดูดาวทั้งสิบดวงในตำแหน่ง ดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งราศีสิงห์ ในนวางลูกที่เก้า ดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง อยู่ในตำแหน่งโจโลเลิกและเป็นตำแหน่งเกษตรของมาตรฐานดาว ดาวที่สองคือดาวจันทร์ ตกในราศีสิงห์ลูกที่ห้า ดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางเป็นตำแหน่งเลิกมหัทโน และเป็นวรโคตนวาง ดาวสามดาวอังคาร ตกราศีเมษลูกที่สองดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง ตกทลิโทเลอร์ เป็นตำแหน่งเกษตร และพินทุบาท ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งราศีกัน อยู่ที่นวางลูกที่แปด ดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวาง ในเทสาตีตกดาวเกษตรและเป็นมหาอุด ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีธนู นวางลูกที่แปด ดาวอังคารเป็นเจ้านวาง อยู่ในตำแหน่งปุเอก เป็นมหัทโนเลิกและเป็นดาวเกษตร ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งกรกฎ นวางลูกที่ห้า ดาวอังคารเป็นเจ้านวาง ตกตำแหน่งวรโคตนวาง อยู่ในฤกษ์ราชาและเป็นราชาโชคในมาตรฐานดาว ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งธนู ตกลูกที่แปด นวางลูกที่แปดดาวอังคารเป็นเจ้านวาง ตกในตำแหน่งปู่เอก เป็นมหัทโนฤกษ์ ดาวราหู อยู่ในราศีพฤษภ ลูกที่เก้า ดาวพุธเป็นเจ้านวางอยู่ในเทสาตี อยู่ในตำแหน่งนิจของมาตรฐานดาว ดาวเกต อยู่ในราศีกุม ลูกที่สามดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง อยู่ในเทวีฤกษ์ ดาวมฤตยู อยู่ในราศีเมษ ลูกที่เจ็ด ดาวศุกร์เป็นเจ้านวางอยู่ในตำแหน่งมหัทโนฤกษ์ ทั้งสิบดวงนี้ ผมจะคัดให้เหลือประมาณหกดวง ซึ่งเป็น ดวงที่เด่น ที่เด่นสุดก็จะมีด้วยกันอยู่สองดวง ดวงแรก ดาวพฤหัสบดี และดวงที่สอง คือดาวศุกร์ เด่นรองลงมาจะมีดูสองดวงเช่นกัน จะมีดาวจันทร์ และดาวพุธ อันดับที่สาม จะมีดาวเสาร์ และดาวเกต ทั้งหกดวงนี้ท่านสามารถ นำไปจับคู่ไปผสม ตามที่ท่านเห็นสมควรเพื่อนำไปหา เสี่ยงโชคในรัฐบาลไทย ซึ่งสนับสนุน ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทั้งหกตัวเลขนี้ผมจะขอคัดให้ท่านดูประมาณ สี่คู่ คู่แรก ห้าสอง และห้าสี่ เป็นสองคู่แรก ต่อไปเป็นสองอีกสองคู่ สองคู่ที่เด่นนั้นก็ปี ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ หกเจ็ด และดาวเกตเป็นหกเก้า จะมีด้วยกันสี่คู่ที่ผมจัดให้ แล้วต่อไปจะเป็นการจับชุดสามตัว ให้ท่าน นำไปเสี่ยงโชค ก็จะมีห้าสอง แปดห้าสองเป็นชุดแรก ชุดที่สอง แปดหกสอง เป็นชุดที่สอง ที่ใช้ท่านนำไป ใช้ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ขอจบแค่นี้นะครับสำหรับรัฐบาลไทย ซึ่งจะมีโค้งสุดท้าย ในการ ทำให้ท่านใน ก่อนที่จะมีการออกฉลากในภายหลังอีกครับ สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชา โหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นของ เพื่อท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูงโดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่ สถาบันตักกศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ